หากอยากย้ำรีเวทได้ง,ง่ายๆจบงานได้อย่างรวดเร็วเราขอแนะนำหัวย้ำรีเวทสว่านมือตัวนี้เลยครับอุปกรณ์ที่จะช่วยให้การย้ำรีเวทกลายเป็นเรื่องง่ายๆจบงานได้อย่างรวดเร็วในไม่กี่ขั้นตอนลืมการย้ำรีเวทด้วยครีมที่ทั้งเมื่อยแขนและเสียเวลาไปได้เลยเหมาะสำหรับช่างเหล็กช่างทำหลังคารถช่างตกแต่งหรือช่างทุกสาขาที่ต้องทำงานกับเจ้าตะปูรีเวทอยู่เป็นประจำไม่ว่าจะเป็นงานสังกะสีงานหลังคารถงานต่อเรือบุหลังคารางม่านรางประตูเลื่อนง,งานเฟรมเหล็กอลูมิเนียมใน ในรูปแบบต่างๆก็จบงานได้ง่ายๆด้วยกลไกพิเศษที่ซ่อนไว้ด้านในเมื่อสว่านหมุนซ้ายหัวจับก้านทั้งสามจะเลื่อนเข้าหาตัวนอสเซลและกลารออกเมื่อสว่านหมุนขวาตัวจับก้านจะถูกดึงกลับพร้อมกับก้านร,รีเวทจะช่วยคุณย้ำรีเวทได้ง่ายๆเอ็มประกอบเข้ากับสว่านมือใส่หัวนอสเซลตามขนาดของดอกรีเวทเร่งหมุนซ้ายต้นมีเสียง ใส่ดอกรีเวทและทิ่มเข้าในจุดที่ต้องการปรับหมุนขวาแล้วเร่งสว่านจนหัวรีเวทจุดออกจากกา้านจากนั้นปรับหมุนซ้ายเร่งเครื่องอีกครั้งเพื่อคลายก้านร,รีเวทออกมาเพียง5ขั้นตอนงานย้ำรีเวทของคุณก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายราวกับปลอกกล้วยแบบนี้